เอาเนาะสบายดีเนาะสบายดีพี่ๆเพื่อนๆเบิดสู่คู่สู่คน วันนี้ข้อยก็ขึ้นมาไร่ ขึ้นมาคนเดียว ขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไร่ หลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้ว ว่าบรรยากาศอยู่ไร่เป็นจั่งใดแล้วเนาะ คือตอนนี้ก็รู้สึกว่าเงียบน้อยนึงเนาะ อยู่กลางไร่ของเราเพราะว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวไร่แล้วก็ บรรยากาศก็แบบนี้แหละ แล้วก็ท้องฟ้าก็ค่อนข้างมืดครึ้ม เราย้านว่าตอนแลงนี่ฝนตกอีก เพราะว่าช่วงนี้นี่บ่ค่อยแดดปานใด อากาศนี่ส่วนหลายฝนตกเนาะ แล้วโอเคมีแต่ทุกคนติดตามเบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศอยู่เทิงไร่ของเราเป็นจั่งใดแล้วก็เราสิเฮ็ดเวียกอิหยังแหน่เนาะ และก่อนที่เราออกไปชมบรรยากาศอยู่กลางไร่ เราต้องได้ไปตักน้ำรดสวนก่อน เพราะว่าเราก็ได้เอาในผักมาหว่านแล้ว แต่มีบางบ่อนก็มันโป่งแล้ว บ่อนที่แม่หว่านก่อนหั้นโป่งแล้วแต่ว่า เราหว่านมื้อวานมื้อซืนหั้น มันหากะแตกใหม่ๆเนาะ รดผักก่อนแล้วจึงค่อยเอา ขี้แกบ มาเลี้ยงปลาอีกเนาะ แล้วจึงค่อยย่างไปเบิ่งบรรยากาศ อยู่กลางไร่แล้วก็ผลปลูกที่เราปลูกไว้ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบใดแล้ว ปลามันสวบกินบ่หลายปานใด แต่ก่อนหันหลายกว่านี้ เวลาเราโยนขี้แกบลง แต่เดี๋ยวนี้นี่ส่วนน้อยเลยเราสิได้เห็นมันสวบ ใบโตมันแก่เนี่ยเราต้องลิออกเลยอ้อยชนิดนี้ เป็นอ้อยที่เขานิยมกินสำหรับอยู่บ้านเฮา หอมหวานขนาด แต่ข้อยบ่ฮู้ชื่อเขาเอิ้นเป็นภาษาลาวหรือว่าภาษาไทย อ้อยรุ่นนี้นี่เขาบ่เคยเอาไปเฮ็ดอันยาสูบ ปลูกอ้อยแบบนี้นี่มีแต่กินอย่างเดียว มันหอมหวานคัก ส่วนอีกอ้อยที่เขาเอาไปเฮ็ดยาสูบเนาะ คือคือพ่อแม่ข้อยก็บ่ได้สูบยาดอกข้อยเว้าให้ฟังซื่อๆเนาะ พ่อแม่เขาเคยสูบยานี่ เขาต้องเอาอ้อยแบบนี้ เป็นอ้อยที่รสชาติหวานคือกัน หวานแต่บ่หอม อ้อยแบบนี้นี่มีแต่ตัดแล้วก็เอาไปปั้นเฮ็ดยาสูบ ต้นมันใหญ่สูงขนาด อันนี้แม่นพ่อกับแม่มาเฮ็ดหัว เขาเอาตะนาง มากางไว้ อยู่ในนี่เขาปลูกหมากเพชร ปลูกหมากเพชร หมากเพชรกับยาสูบเขาปลูก ถ้าว่าเฟืองมันเน่านี่แห้งงามเนาะ ประเภทหมากเพชรหรือว่ายาสูบ ต้นมะฮุ่งนี่ก็งามขึ้น ปีหน้าน่าจะได้เก็บกินหมากของมันแล้ว พ่อกับแม่เฮ็ดหัวแบบนี้นี่ป้องกันบ่ให้แบะมากัดมากินอีกอันหมากเพชร เพราะว่าบางครั้งนี่แบะมันสามารถขึ้นได้อยู่เทิงไร่ของเฮาเนาะ พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจเอาตานางที่ข้อยซื้อปีกายเนาะ ข้อยซื้อหันเพื่อข้อยกังไว้ใส่อันลกไก่เนาะ ว่าสิเลี้ยงไก่แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ นี่ตามกองเฟืองแบบนี้ส่วนหลายแม่เอายาสูบไปปลูก อันนี้ก็มื้อวานมื้อซืนพ่อกับแม่ขึ้นมาปลูกหรือว่าเมียเนาะ ข้อยนี่ก็บ่ได้ขึ้น เขาสักลักแต่ว่าเขาบ่ได้เอาตะปูมาตอกใส่ บางลักก็มีอยู่ฮะ แต่ว่าคือลักอันนี้นี่เขาบ่ได้ตอกตะปูใส่เลย เพียงแต่ว่ามันกันซื่อๆบ่ให้มันโยดลง โอ้ ภูเบื้องนั้นนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวันนี้นี่มืดครึ้มเลย เบิ่งแต่ละมุมแต่ละแจ มืดครึ้มเลย ภูเบื้องนั้นส่วนหลายฝนตก เดือนก่อนๆเฮาไปนอนป่ากะภูเบื้องนั้นแหละ เฮาไปกับบ่าวเปลือกหรือว่าบ่าวแจ็ค เฮาเบิ่งจากนี้ไปภูเบื้องนั้นนี่ลักษณะคือใกล้แต่ว่าเฮาย่างไปได้ฮอด สองสาม ชั่วโมงมันจึงฮอดหลังจากเฮาเก็บเกี่ยวข้าวไร่แล้วก็มีสิ่งที่คืบหน้าหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะก็คือหญ้านั่นเองนะหญ้านี่ก็เริ่มโป่งอีก เพราะว่าต้นข้าวเฮาก็ได้เก็บได้เกี่ยวแล้ว มันแต่หญ้าอีกขึ้นมาเนาะ ຈາກນີ້ຂຶ້ນໄປກໍແມ່ນມັນອີກ ເຮົາປູກມັນໄທເນາະ ຮະ ເບື້ອງນັ້ນ ນີ້ກໍມັນໄທເບິດ ແລ້ວກໍອັນນີ້ລົງລຸ່ມກໍມັນໄທ ແຕ່ວ່າລາຄາປີນີ້ຫັ້ນເຂົາວ່າມັນຫຼຸດອີກ ກິໂລລະຫ້າຮ້ອຍ ໂອ້ ຖ້າວ່າແບບນີ້ນີ້ ຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ເຂົາເຊົາເຮັດມັນ ຖ້າວ່າກິໂລຫ້າຮ້ອຍເຂົາຊື້ ເຮັດໄປກໍບໍ່ຄຸ້ມດອກ ມັນໜັກ ເຮົາເຮັດ ເຂົາເອົາບໍ່ແພງ ຫ້າຮ້ອຍກີບຊິມີຫຍັງ ໃຫ້ເงิນດຽວນີ້ນີ້ເงิນເຟີ້ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງດອກ ເດືອນສິບສອງເດືອນໜຶ່ງກໍພໍດີລົກ ມັນໄทยที่เราปลูกอันนี้ ส่วนหลายมันไทยเนี่ยมันจะดกกว่ามันเฮา มันเฮาถ้าว่าเราปลูกปีหนึ่งแล้วก็ลกเอานี่ หัวมันจะบ่ใหญ่ปานใด บ่คือมันไทย มันไทยเราปลูกปีก่อน ปีนี้เราก็ได้ลกแล้ว อันนี้แหละหญ้าที่มันเสียค่อนข้างยากเนาะ มันกำลังดอก เมื่อดอกอันนี้มันแตก มันก็เกิดใหม่อีก หญ้าแบบนี้ เหนียวขนาด ต้นกล้วยนี่ก็เริ่มขยาย ปีกายหั่นแหละแม่ปลูกต้นกล้วยอันนี้ โอ้ หมากม่วง อันนี้หมากม่วงที่ข้อยปลูก ปีกายคือกันข้อยปลูก นี่ มันเริ่มใหญ่เริ่มสูง ได้ประมาณเมตรปลายแล้วความสูง ลมพัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนจะตก อันนี้ต้นหนึ่ง ต้นหมากมี่ ที่เราได้ปลูก ต้นหมากมี่ก็มีสามสี่ต้นที่เราปลูก ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ด แถวลุ่มนี่แหละเราปลูกไว้ เบื้องนี้นี่ต้นข้าวบ่ค่อยงาม ต้นข้าวที่เราตัดหรือว่าเราเกี่ยวนี่เราจะบ่เห็นง่ายมีแต่เห็น อันหญ้าหลายกว่า เราย่างไปเบิ่งเบื้องเราปลูกข้าวเจ้า อิหยังอันนี้ อะดืดขวด มันคิดว่าฮูนู มันขวด ลกไก่ก็ยังคือเก่า บางที่ มีโอกาสนี่เราสิ ย่อเอาเมื่อตั้งอยู่บ้าน เอาไปใส่อยู่บ้านอีกเลี้ยงไก่อยู่บ้าน ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ เบื้องนั้น ฝนตกแล้ว แต่บางครอบครัวนี่เขาเกี่ยวเขายังบ่แล้วนะ จากนี้ลงลุ่มนี่แม่นเราปลูกข้าวเจ้า แล้วก็เราเอาเป็นวันสุดท้ายเลย พุ่นรถของคนเวียด รถที่มันปีนมันปีนคอยอันนั้นแหละ มันแล่นมาแต่เทิงมันปีนเลย ปะอยู่หันแหละไปบ่ได้ คนเวียดนี่เขาซูซี่เนาะทางลำบากแต่เขายังเอารถ อันนี้ไปเนาะ จนมันปีนเลย บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่เราปลูกผักคือกันปีกาย ผักกาด แต่ว่า แม่เอาผักอีคูมาปลูก ตอนนี้นี่แม่ได้เสียหญ้าไปแล้วแม่หรือว่าเมีย เมียนี่แหละมาเสียหญ้า งามขนาด ผักอีคู อันนี้แม่นต้น ขิง ต้นขิง หัวขิงก็สามารถเอาไปตำแจ่ว แซ่บขนาดไอ้ขิง ขิงนี่ก็หลายต้นเราปลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ ห้าต้น เป็นตาสะอ่อนนะ ผักอีคู ใบมันงามขนาด โอ้ นี่หอมมนอีก รู้สึกว่ากินหอมเลยเนาะมานั่งใกล้ ผักแบบนี้นี่รู้สึกกินของมันเลยเนาะ ອັນນີ້ຕົ້ນມະຂາມ ປູກປີກາຍນີ້ແຫຼະ ມັນຫາກະສູງສ່ຳນີ້ ຕົ້ນມະຂາມກໍຫຼາຍຕົ້ນຢູ່ເຮົາປູກເນາະ ອັນນີ້ຕົ້ນໜຶ່ງເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ ນີ້ຕົ້ນໜຶ່ງ ຝົນມາຮອດແລ້ວ ມີແຕ່ເຮົາຊິຍ່າງກັບໄປນັ່ງຢູ່ຖຽງເນາະ ເຮົາມານັ່ງຢູ່ຖຽງນີ້ຮູ້ສຶກວ່າເຢັນກວ່າເກົ່າອີກ ບາງກີ້ເຮົາເລາະໄປຕາມກາງໄຮ່ກໍພໍອຸ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົານັ່ງແบບນີ້ນີ້ເຢັນເນາະ ເພາະວ່າລົມພັດຕະຫຼອດ ແລ້ວຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ນເຮົາຊິມາຕອບຄອມເມັນຂອງ พี ເອັຟ ຊີ ທີ່ຄອມເມັນມາເນາະ ກໍມີພີ່ຜູ້ໜຶ່ງເພິ່ນຂໍມາວ່າໃຫ້ຂ້ອຍສອນພາສາກະຕູເຮົາເນາະ ສອງສາມຄຳເນາະ ເພິ່ນຂໍມາ ແລ້ວກໍມີບາງທ່ານຂໍມາໃຫ້ຂ້ອຍຫັ້ນເວົ້າພາສາຫວຽດເນາະ ວ່າຂ້ອຍເວົ້າໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ກ່ອນອື່ນໝົດນີ້ເຮົາສອນພາສາເຮົາກ່ອນຊະເນາະ ພາສາເຮົານີ້ເຮົາຈະສອນ ອັນດັບແລກນີ້ແມ່ນເຮົາສອນພໍ່ກັບແມ່ເນາະ ພໍ່ກັບແມ່ນີ້ແມ່ນພາສາເຮົາເອີ້ນວ່າ ອາກົນ ອາອຳເນາະ ຄຳວ່າພໍ່ນີ້ແມ່ນອາກົນ ແມ່ນີ້ແม่ນອາອຳ ພາສາເຮົາ ແລ້ວກໍຄຳຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ນກິນข้าว กินข้าวนี่ภาษาเฮาเอิ้นว่าจาจะนา จาจะนาเนาะกินข้าว แล้วคำต่อไปอีก คำว่าครอบครัว คำว่าครอบครัว ภาษาเฮาเอิ้นว่าอาเป อาเปเนาะ โอเคเฮาจะสอนเพียงเท่านี้ซะภาษาเฮาเนาะ สอนหลายก็มีบางคนก็บ่อยากเรียนหั้นแหละเนาะ มันบ่แม่นภาษากลาง ภาษาแบบชนเผ่าเฮาเนาะ สอนสองสามคำเนาะ น่าจะโอเค แล้วต่อไปนี่ภาษาเวียดเนาะ บางคนว่าอยากฟังข้อยเว้าภาษาเวียด หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าข้อยเว้าภาษาเวียดบ่ได้เนาะ ในคลิปนี้เราสิลองเว้าเนาะ ตามที่ทุกคนคิดว่าข้อยไปอยู่เวียดห้าปี ข้อยจะเว้าภาษาเวียดได้หรือบ่เนาะ ตามที่ทุกคนคิดนั่นแหละ หรือว่าเดาเอาเนาะ ไปอยู่ห้าปีอยู่เวียด เว้าได้หรือบ่เนาะ โอเคข้อยสิเฉลยเลยเนาะ การที่ข้อยได้มาอยู่เวียด ได้มาศึกษาอยู่เวียดห้าปีเต็มๆเนาะ ก็ ฮู้อยู่ภาษาเวียดเนาะ ແຕ່ຊິທຽບກັບເຮົາຮູ້ພາສາລາວມັນກໍບໍ່ໄດ້ອີກເນາະ ມີບາງຄຳເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ຄັນຊິຄິດໄລ່ເປັນເປີເຊັນເນາະ ປະມານ ເຈັດສິບເປີເຊັນເນາະ ຂ້ອຍຮູ້ພາສາຫວຽດ ເຫຼືອນັ້ນບໍ່ຮູ້ອີກ ເພາະວ່າມີບາງຄຳເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ແບບວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍໃຊ້ ບໍ່ເຄີຍເວົ້າ ອາດຈະບໍ່ຮູ້ ແລະກໍຄຳໃດທີ່ເຮົາເຄີຍເວົ້າເຄີຍວ່ານຳນັກຮຽນທີ່ເຮົາຮຽນໃນຫ້ອງນຳກັນ ຫຼືວ່ານຳອາຈານ ເຮົາອາດຈະຮູ້ ແບບວ່າເຮົາເວົ້າພາສາຕະຫຼົກພາສາຕະຫຼາດນີ້ໜ້າຈະຮູ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າລົງເລິກກ່ຽວກັບຄຳສັບທີ່ແບບວ່າມີເລິກເຊິ່ງຄວາມໝາຍນີ້ ເຮົາອາດຈະຕີຄວາມໝາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າສັບການເມືອງເນາະ ກໍມີບາງຄຳເຮົາບໍ່ໄດ້ ຈະເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ແຕ່ເຮົາກໍເວົ້ານຳຄົນຫວຽດນີ້ໄດ້ເນາະ ຄົນຫວຽດໃດທີ່ມາຮອດບ້ານເຮົານີ້ກໍເວົ້າສົນທະນາໄດ້ເນາະ ຄັນຊິທຽບກັບຄົນຫວຽດເວົ້າເກັ່ງເວົ້າດີມັນກໍບໍ່ໄດ້ອີກ ຖ້າວ່າຂ້ອຍໄປຫວຽດນີ້ ຂ້ອຍເວົ້າພາສາຫວຽດ ຄົນຫວຽດເຂົາກໍຈະຮູ້ແຫຼະ ຜູ້ນີ້ແມ່ນຄົນລາວຫຼືວ່າຄົນປະເທດອື່ນໆເນາະ ເພາະວ່າການປາກການເວົ້າສຳນຽງຂອງເຮົາມັນບໍ່ຄືກັນເນາະ ບໍ່ວ່າແຕ່ຂ້ອຍດອກ ຄົນຫວຽດທີ່ເຂົາມາໃນລາວເຮົາ ຖ້າວ່າເຮົາໄດ້ຟັງຫວຽດເວົ້າພາສາລາວ ເຮົາກໍຮູ້ແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ ຫຼືວ່າຄົນປະເທດອື່ນໆເຂົາມາໃນລາວເຮົາ ເຂົາເວົ້າພາສາລາວເຮົາ ເຮົາກໍຮູ້ຢູ່ດີແຫຼະ ວ່າບໍ່ແມ່ນຄົນລາວແທ້ ເພາະວ່າສຳນຽງການປາກການເວົ້າມັນຈະບໍ່ຄືກັນ ຕ່າງແຕ່ວ່າເຮົາຮູ້ຄວາມໝາຍເນາະ ກໍໂອເຄແລ້ວ ແລະຊິບອກພາສາຫວຽດອີກສອງສາມຄຳສັບເນາະ ຄຳສັບທີ່ໜຶ່ງນີ້ເຮົາຈະບອກຄຳສັບທີ່ວ່າສະບາຍດີ ຫຼືວ່າສະຫວັດດີເນາະ ພາສາຫວຽດເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າ Xin chào Xin chào ແຕ່ພາສາຫວຽດຖ້າວ່າເຮົາໃຊ້ສຳນຽງບໍ່ຖືກ ສຽງຕ່ຳສຽງສູງ ຫຼັກໄມ້ເອກໄມ້ໂທບໍ່ຖືກນີ້ ມັນຈະໄປຄວາມໝາຍໃໝ່ເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍສັງເກດເບິ່ງນີ້ພາສາຫວຽດນີ້ ໃນຄຳໜຶ່ງຫັ້ນເນາະ ອາດຈະມີສອງສາມຄວາມໝາຍເລີຍເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາໃຊ້ອັນສຽງບໍ່ຖືກເນາະ ແລ້ວຄຳຕໍ່ໄປ ຄຳວ່າຂ້ອຍ ຄຳວ່າຂ້ອຍ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າ ฉันເນາະ ພາສາຫວຽດເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າ tôi tôi ຫຼືວ່າ tớ ມິງກໍໄດ້ ກໍມີຫຼາຍຄຳເວົ້າແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນ ເຂົາເວົ້າແຕກຕ່າງກັນໄປ ແຕ່ວ່າຄຳເວົ້າທີ່ຖືກຕ້ອງທີ່ສຸດເນາະ ນີ້ແມ່ນ tôi ແຕ່ວ່າໂຮງຮຽນທີ່ຂ້ອຍໄດ້ມາຮຽນນຳກັນກັບຄົນຫວຽດ ກໍມີບາງຄົນເອີ້ນເຕີເນາະ ບໍ່ແມ່ນ tôi ເຂົາເອີ້ນເຕີ ຈະເປັນແບບນັ້ນ ແຕ່ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍເຄີຍຟັງເຂົາເວົ້າ ຖ້າວ່າຄຳສັບໃດທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍຟັງເຂົາເວົ້ານີ້ ເຮົາອາດຈະບໍ່ຮູ້ເນາະ. ແລ້ວຄຳຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ນຄຳວ່າກິນເຂົ້າເນາະ ພາສາຫວຽດເພິ່ນເອີ້ນວ່າ ăn cơm ກິນນ້ຳແມ່ນ uống nước ກໍມີຄວາມໝາຍໜຶ່ງອີກ ເຂົາເອີ້ນວ່າ nước ແມ່ນປະເທດເນາະ ປະເທດ ກໍມີຫຼາຍຄວາມໝາຍເນາະ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໃຊ້ຄຳສັບໃຫ້ມັນແບບເຮົາຮູ້ຄວາມໝາຍຫັ້ນນະ. ຖ້າວ່າເຮົາເອີ້ນແຕ່ອັນ nước ເນາະ ນ້ຳກໍແມ່ນເນາະ ປະເທດກໍແມ່ນເນາະ. ຄືສົມມຸດເຂົາວ່າຕ່າງປະເທດເນາະ ເຂົາຈະເອີ້ນວ່າ nước ngoài ຖ້າວ່ານ້ຳກິນ ເຂົາຈະເອີ້ນວ່າ nước uống ຈະເປັນແບບນັ້ນ ຄວາມໝາຍຂອງມັນ. ແລ້ວຄຳຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ນຄຳວ່າພໍ່ແມ່. ຄຳວ່າພໍ່ແມ່ນີ້ພາສາຫວຽດເຂົາຈະເອີ້ນວ່າ bố mẹ. Bố ນີ້ແມ່ນພໍ່ mẹ ນີ້ແມ່ນແມ່ ຫຼືວ່າບາງທ້ອງຖິ່ນເຂົາຈະເອີ້ນວ່າ cha mẹ cha mẹ ກໍໄດ້ຄືກັນ. ມີຫຼາຍຄຳທີ່ເຂົາເວົ້າ ຄືຢູ່ລາວເຮົາຄືກັນ ກໍມີບາງທ້ອງຖິ່ນ ຫຼືວ່າບາງແຂວງເນາະ ການເວົ້າມັນຈະບໍ່ຄືກັນ ມີຄວາມແຕກຕ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ສຳລັບຄຳເວົ້າ. ສຳລັບພາສາຫວຽດຢູ່ພາກໃຕ້ນີ້ ຂ້ອຍນີ້ຟັງຍາກເນາະ ຫຼືວ່າບາງຄຳນີ້ຟັງບໍ່ໄດ້. ຖ້າວ່າຢູ່ພາກເໜືອຟັງໄດ້ ແຕ່ກັບມາຢູ່ພາກໃຕ້ນີ້ຢາກຟັງຍາກເນາະ ສຳນຽງການເວົ້າຂອງຄົນຫວຽດ. ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍເຄີຍຂີ່ລົດເມເນາະ ຂີ່ລົດເມມາຈາກຮາໂນ້ຍ ກັບມາທາງອັນພາກໃຕ້ ຟັງຄົນຫວຽດເວົ້ານີ້ ໂອ້ ບາງຄຳນີ້ຟັງບໍ່ອອກເລີຍເນາະ ເຂົາເວົ້າໄວເນາະ ບໍ່ຄືຫວຽດເບື້ອງທີ່ເຮົາຮຽນຟັງສະບາຍເນາະ ເພາະວ່າສຳນຽງການເວົ້າຫັ້ນມັນມີຄວາມແຕກຕ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເອົາ ປະໂຫຍກສຸດທ້າຍ ເຮົາຈະເວົ້າ ຂ້ອຍໄປຮຽນ ภาษาเวียดเพิ่นจะเอิ้นว่า Tôi đi học Tôi đi học ข้อยไปเรียน โอเค เราจะสอนเพียงเท่านี้แหละ สอนสี่ห้าคำหรือว่าสี่ห้าประโยคเนาะ ถ้าว่าสิสอนหลายก็คลิปเรามันยาวเกินไปอีกเนาะ เรื่องการเว้าการจานำคนเวียดก็พอได้อยู่เนาะ แล้วก็เพลงเวียดเราก็มักฟังคือกันเนาะ จนมาอยู่บ้านอันนี้ก็โหลดเพลงเวียดมาฟังเนาะ เพลงเวียด เพลงลาว เพลงไทยเนาะ สามประเทศ เพลงที่เรามักฟังเนาะ คือประเทศอังกฤษที่ยังนี่ฟังคือกันแต่ว่าบ่รู้เรื่องเนาะ เพราะว่าเราบ่ค่อยเก่งอังกฤษเนาะ เวียด ลาว ไทย ฟังได้โอเคเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะ ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะ พี พี เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของข้อยก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็อยากอวยชัยให้พรให้ พี พี เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเนาะ ให้เจริญก้าวหน้า จะได้ก็ขอบใจหลายๆ หรือว่าขอบคุณมากๆเนาะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไป.